สวัสดีครับ PumpChi Channel ให้ดูใกล้ๆ อันนี้ก็เป็นเห็ดแชมปิญองนะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปเข้าครัวทำอาหารกันบ้าง เปลี่ยนบรรยากาศ ผมสั่งเห็ดแชมปิญอง ก็คือเห็ดแชมปิญองมันจะมีสองชนิด อันนี้เป็นเห็ดแชมปิญองสีน้ำตาลนะครับ อีกชนิดหนึ่งจะเป็นเห็ดแชมปิญองสีขาว ซึ่งสีขาวกับสีน้ำตาลต่างกันตรงที่ว่าเจ้าสีน้ำตาลเนี่ยเวลาทำอาหารมันจะให้รสชาติที่ดีกว่า คือกลิ่นความหอมของมันจากตัวเห็ดเนี่ยมันจะดีกว่าสีขาว แล้วก็ราคาจะแพงกว่าสีขาวนิดนึงไม่มากครับ ประโยชน์นะครับของเห็ดแชมปิญองก็มีมากมายหลายอย่างเลยนะครับ ช่วยให้บำรุงโลหิตไหลเวียนดี ใครที่เป็นความดันเป็นแบบพวกหลอดเลือดอะไรเงี้ย กินเห็ดแชมปิญองนี่ดีมาก แล้วก็ช่วยกระตุ้นการขับถ่ายนะครับ ต้านมะเร็ง เสริมภูมิคุ้มกันของร่างกาย ลดไขมันในเส้นเลือด ลดคอเลสเตอรอล ขับสารพิษ กระดูกและฟันแข็งแรงครับ และที่สำคัญเจ้าเห็ดแชมปิญองเนี่ยมันมีโปรตีนเยอะพอสมควรเลย มันก็ถือเป็นสารอาหารที่เหมาะสมกับคนที่แบบเล่นกล้าม หรือใครที่กินวีแกนเงี้ย แล้วเล่นกล้ามออกกำลังไปด้วย ก็กินเห็ดตัวนี้เสริมไปได้นะครับ เพราะว่ามันมีโปรตีนอยู่ในตัวมัน แล้วก็อีกอย่างคือเห็ดแชมปิญองอายุการเก็บรักษามันจะนานกว่าเห็ดฟางหน่อยครับ แต่ว่า รสชาติมันอร่อยเหมือนเห็ดฟางเลย สามารถทำอาหารได้หลากหลาย เดี๋ยวเราจะไปทำเมนูเห็ดแชมปิญองผัดเนยกระเทียมปรุงรส โอเค เราได้เห็ดแชมปิญองสีน้ำตาลมาแล้ว อันนี้เป็นเห็ดแชมปิญองสีน้ำตาลโลนึงนะ ในกล่องเนี่ยมีทั้งหมดโลนึงก็ถือว่าเยอะเหมือนกันนะ โลนึงได้ประมาณ สามสิบสี่สิบ ดอกอะเยอะอยู่ แล้วแต่ขนาดอันนี้ถือว่าใหญ่เหมือนกัน เพราะเห็ดแชมปิญองมันมีหลายขนาด บางทีบางที่มันจะเล็ก บางที่ก็ดอกมันก็จะใหญ่หน่อย หรือขนาดกลางๆก็แล้วแต่ เวลาที่แบบคนที่เขาขายอะเนาะ เขาก็จะรู้ขนาดว่ามันเล็กกลางใหญ่อะไรเงี้ย ราคามันก็จะแตกต่างกันไป ที่ผมเลือกเห็ดแชมปิญองสีน้ำตาล เพราะว่าเห็ดแชมปิญองสีน้ำตาลมันหอม กลิ่นมันดีกว่านั่นเองอะ เออ เพราะว่าสีขาวมันจะออกจืดๆจางๆ เวลาทำอาหารมันก็แบบเหมือนไม่ค่อยได้รสชาติอะ หรือบางคนก็กินได้แหละ จริงๆมันก็กินได้ แต่ว่า กลิ่นความหอมสีน้ำตาลดีกว่า เอาล่ะ เราก็มาเตรียมทำอาหารกัน ก็เอาเห็ดที่ได้ครับ มาล้างให้สะอาดก่อน เพราะว่าเขาเก็บมาจากฟาร์มเนี่ย มันก็จะมีพวกเศษสิ่งสกปรก คราบฝุ่น คราบดินอะไรเงี้ย เราจะได้แบบสะอาดสะอ้านนิดนึง หรือบางคนถ้าแบบจะเอาไปแช่น้ำก่อนก็ได้นะ แช่น้ำสักห้านาทีสิบนาที เอาเห็ดไปแช่น้ำแล้วก็ค่อยมาล้าง แต่ผมไม่ได้เอาไปแช่ ผมล้างเลย
A few moments later.
หลังจากนั้นเราก็มาต้มน้ำนะครับ ต้มน้ำให้มันเดือดก่อน เพื่อที่จะเอาเห็ดแชมปิญองมาลวก ใส่เกลือลงไป รอให้น้ำเดือด ระหว่างรอครับ เราก็เอาเห็ดมาหั่นครึ่งให้หมด มันจะได้กินง่ายๆไง เพราะเห็ดดอกมันใหญ่ แต่จริงๆบางคนอาจจะไม่หั่นก็ได้นะ ไม่หั่นก็กินได้อยู่ แต่ชิ้นมันใหญ่ ก็หั่นครึ่งซะหน่อยดีกว่า แล้วก็ล้างน้ำอีกที และแล้วน้ำก็เดือดเต็มที่แล้ว โอเค เทเห็ดแชมปิญองทั้งหมดลงไปครับ ก็รออีกรอบหนึ่งให้น้ำมัน ความร้อนมันเข้าไปที่ตัวเห็ด ให้เห็ดมันสุกอ่ะ เออ พูดง่ายเห็นไหม พอเวลามันเริ่มสุก โดนความร้อนมันก็จะหดลงหน่อยนึง อ่า แล้วก็มาเตรียมเครื่องปรุงกันก่อน นี่ผมเอา super garlic นะ เป็นกระเทียมเกรดดีเลยแหละ จากแม่ฮ่องสอนที่เขาปลูกขายอยู่ เขาปอกเปลือกมาแล้วเราก็ไม่ต้องทำอะไร เราแค่เอากระเทียมที่ได้เนี่ยมาปั่น ใส่เครื่องมาสับก็ได้ มาบดหรือมาตำกับครกก็ได้ แต่ผมเลือกเป็นใช้เครื่องสับแบบมือหมุนเนี่ยเห็นนะ สะดวกกว่า ก็ดึงดึงดึงสี่ห้าหกทีแล้วแต่ ไม่ต้องการละเอียดมาก เอาให้มันละเอียดกลางๆ มันก็ยังมีความเป็นชิ้นอยู่บ้าง อันนี้ก็เป็น culture กีนะครับ ที่เราจะเอามาทำอาหาร เห็ดแชมปิญองก็เดือดได้ที่แล้วครับ นี่ เห็นนะ มันเริ่มหดลงเวลาเจอความร้อน พอเดือดปุ๊บ เราก็เอามาพัก พักน้ำก่อน ก็คือมาร่อนพวกน้ำออกนะ ให้เห็ดมันแห้ง พอเวลาผัดลงไปมันจะได้ไม่อมน้ำ น้ำในตัวเห็ดมันจะได้ไม่ลงไปที่กระทะ แล้วก็ตั้งไฟ กระทะเริ่มร้อนแล้วครับ เตรียมขั้นตอนต่อไป ใช้เนยกี เนยกีก็คือเป็นเนยที่ทำมาจากนมวัวแท้นะครับ ซึ่งคนอินเดียส่วนใหญ่นิยมเอาเนยกีมาใช้เป็นน้ำมันทำอาหารแทนน้ำมันพืชทั่วไปเนี่ย เพราะว่าเนยกีมันหอม มันทำมาจากนมวัว ถือว่าหอมมากครับเนยกี ถ้าใครได้ลองอาจจะติดใจ อีกอย่างหนึ่งก็คือเนยกีเนี่ย เห็นนะ มันจะมีจุดกำเนิดควันค่อนข้างสูง ก็คือ สองร้อยแปดสิบ องศาขึ้นไปเนี่ยแหละ หรืออะไรสักอย่าง ซึ่งมันเหมาะกับเอามาทำอาหาร เพราะเป็นเนย ถ้าเป็นเนยบางชนิดมันจะไม่เหมาะ เนื่องจากจุดกำเนิดควันมันต่ำ และทำให้แบบอาหารมันเวลาทำอาหารลงไปเนี่ย มันเป็นสารก่อมะเร็งไม่ดี อ่า เอาละ เนยกีละลายทั่วกระทะแล้วครับ แล้วก็เกลี่ยๆให้มันเคลือบผิวกระทะ ระหว่างนั้นก็ได้เวลาเทเห็ดลงไปแล้ว แล้วก็ผัดให้ทั่วให้น้ำมันกีเนี่ย น้ำมันของเนยกีมันซึมเข้าไปในเห็ด ระหว่างนั้นก็เดี๋ยวจะมีเครื่องปรุงอีก นี่ อันนี้เป็นเนยกระเทียม garlic butter อันนี้ผมผสมลงไปเพื่อเพิ่มความหอมหน่อยนึง เป็นเนยกระเทียมที่เอาไว้ทำอาหารได้นะ อันเนี้ย เจ้าเดียวกับที่ผมสั่งไอ้ super garlic นั่นแหละเขาขาย นี่ แล้วก็เอากระเทียมสดจริงๆที่สับเมื่อกี้ นี่ มาเท คือแบบเต็มที่อ่ะ พูดง่ายๆ ความหอมความเข้มข้นแน่นอน ทั้งเนยกระเทียม ทั้งกระเทียมจริง ทั้งเนยกี ทุกอย่างแบบอยู่ในกระทะนี้หมดแล้วครับ เพื่อเพิ่มความหอมและกลมกล่อม หวานๆ เค็มๆนิดนึง อ่า ใส่ซอสหอยนางรม ตราเด็กสมบูรณ์นะครับ สูตรเข้มข้น ใส่ไปพอประมาณแล้วแต่กะเอาครับ มันก็จะทำให้เห็ดมันมีความหอมหวาน อ่า มันจะได้ไม่ ไม่โดดเกินไป รสชาติจะกลมกล่อมพอดี หวานหวานเค็มๆ แล้วก็หอมกระเทียม หอมเนย เข้ากันหมด รสชาติ ผัดให้ทั่วครับ ใช้ไฟอ่อนไฟกลางก็ได้นะ ผัดผัดไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ผัดไปเรื่อยๆ ให้กระเทียมมันเหลืองอ่ะ แล้วก็ไม่ต้องให้มันแบบกรอบมาก โอเค ได้แล้วมื้อนี้ กินกับข้าวนี่โคตรอร่อยครับบอกเลย แต่มื้อนี้ผมกินเปล่าๆ นี่ กลิ่นก็หอมยั่วใจมากครับ ถ้าอยู่ตรงนั้นคือแบบอยากจะกินให้หมดไวๆเลยแหละ เห็นนะ ได้แล้ว หอมเนย หอมกระเทียม สุดยอดแห่งเมนูที่บำรุงสุขภาพด้วยนะครับ เห็ดตัวนี้คือประโยชน์เยอะมาก ก็ลองไปทำกินกันดูนะครับ ผมขอเทสก่อนละ ควันฉุยเลย ร้อนจัด อร่อยมาก นั่นแหละ พอแล้ว เดี๋ยวค่อยกินใหม่ ยังเคี้ยวไม่หมดเลย โอเคครับ ก็ลองไปหาซื้อทำกินกันดูนะครับ บ๊ายบาย